สถานที่ก่อสร้างสถานีตำรวจ สามร้อยเก้าสิบหก แห่งที่ยังค้าง และรอความชัดเจนเรื่องการก่อสร้างกำลังจะได้รับการดูแลแล้วก็สร้างเพิ่มให้แล้วเสร็จค่ะ หลังเมื่อคืนที่ผ่านมา คสช.มีมติให้เพิ่มงบประมาณ และให้สร้างต่อให้แล้วเสร็จ โดยพันเอกวินไทยสุวรี รองโฆษกกองทัพบก แถลงผลการประชุมคสช.ที่เห็นชอบให้สร้างอาคารที่ทำการสถานีตำรวจทดแทนจำนวน สามร้อยเก้าสิบหก แห่งทั่วประเทศของสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ค้างอยู่ โดยปรับรายละเอียดในส่วนของงบประมาณจากเดิมที่เป็นงบผูกพันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วงเงิน หกพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านบาท เป็นเงิน แปดพันสามร้อยห้าสิบเจ็ด ล้านบาท ซึ่งงบประมาณส่วนหนึ่งที่กันไว้จำนวน สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาท สามารถก่อสร้างได้ทันทีจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด หลัง ส่วนที่เหลือ สองร้อยสิบห้า หลัง ให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติบรรจุเข้าไปในงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนการดำเนินคดีผู้เกี่ยวข้องให้ดำเนินการต่อไปทั้งทางแพ่งและอาญา เรียกค่าเสียหายที่ตำรวจไม่มีสถานที่ปฏิบัติหน้าที่ สำหรับโครงการก่อสร้างสถานีตำรวจทดแทนเป็นโครงการต่อเนื่อง ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมาถึง ห้า สมัย และมีการปรับหลักเกณฑ์การก่อสร้างจากให้แต่ละภาคหาผู้รับสัมปทานการก่อสร้าง มาปรับเป็นยุบรวมเป็นบริษัทเดียว และบริษัทที่ได้รับสัมปทานทั่วประเทศก็คือ พี ซี ซี Development and Construction จำกัด และด้วยข้อจำกัดหลายอย่างทำให้การก่อสร้างไม่แล้วเสร็จ และมีการฟ้องร้องกัน ซึ่งสำนวนคดีอยู่ระหว่างการพิจารณาของกรมสอบสวนคดีพิเศษ หลังอัยการสั่งไม่ฟ้อง